ครับ ปัญหาต่อไปที่เรามักพบสม่ำเสมอแล้วก็ หลังจากที่เราได้ทราบว่าแพทย์แจ้งกับเราว่า <coughs> ความดันเริ่มจะสูงแล้วนะฮะหรือสูงแล้วเนี่ย แพทย์ที่ บอกข้อมูลกับเราก็มักจะบอกว่า ให้ ไป พบแพทย์นะฮะเพื่อที่จะปรึกษา กับแพทย์ว่าเราควรจะได้รับการ ควบคุมความดันหรือยังนะครับ ประเด็นสำคัญที่สุดของเรื่องนี้ก็คือ ผู้ป่วยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีอาการนะฮะในเรื่องของความดันโลหิตสูงเนี่ยเขาก็ยังทำงานได้ปกตินะ อาจจะไม่มีอาการปวดศีรษะหรือ อะไรที่ปกติผิดปกติให้เห็นเพราะฉะนั้นผู้ป่วยก็ยังมีความรู้สึกว่า เอาไว้มีเวลาว่างๆก็ไปพบแพทย์หรือแม้ทั้งไปพบแพทย์แล้วต้องไปรอคิวเข้าพบแพทย์ เป็นเวลานานแล้วก็แพทย์ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาในการที่จะบอกว่าเราต้องทำยังไงบ้างเนี่ยเนื่องจากภารกิจของแพทย์ ในการที่จะดูแลผู้ป่วยโดยเฉพาะผู้ป่วยนอกเนี่ยก็มี ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่อยากจะแนะนำในวันนี้ก็คือเมื่อท่าน ได้รับแจ้งอย่างนั้นแล้วนะท่านควรจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรนะครับ คือสิ่งแรกที่ท่านจะต้องทำก็คือ ท่านควรจะรู้ว่าสิ่งเหล่านี้เมื่อแพทย์บอกแล้วเนี่ยว่าเราเป็นความดันโลหิตสูงเนี่ย มันสูงจริงหรือเปล่าหลายคนก็มักจะเข้าข้างตัวเองนะครับว่า วัดปีที่แล้วไม่เห็นสูงเลยหรือเพิ่งเดินมานะฮะเมื่อคืนพักผ่อนน้อย แต่ในส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่าอยากแนะนำว่าถ้า ได้ตรวจพบว่ามีภาวะของ ความดันโลหิตสูงไม่ว่าจะเป็นเครื่องอะไรแล้วเนี่ยน่าจะเป็นสัญญาณเตือนว่า ระบบการควบคุมความดันในร่างกายของเราเนี่ยเริ่มผิดปกตินะครับ ขอให้ท่านใจเย็นๆนะครับแล้วก็ ลองหมั่นวัดความดันนะฮะโดยขอให้แพทย์ วัดซ้ำหรือให้พยาบาลวัดซ้ำนะครับถ้าในที่ทำงานของท่านเนี่ยมีห้องพยาบาลอยู่เนี่ย ก็ท่านลองนะครับว่า เช้ามาไปพบ <coughs> คุณพยาบาลนะครับที่ห้องแล้วก็ช่วยให้วัดหน่อย นะครับถ้ายังสูงอยู่บ่ายลองไปวัดอีกทีนะครับ ถ้าในวัดในหลายๆครั้งแล้วก็มันยังสูงเกิน130 90เนี่ยแล้วก็ ท่านถึงแม้จะยังไม่มีอาการเนี่ย ขอให้หนึ่งเนี่ยท่าน ต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นนะครับ เรื่องของไลฟ์สไตล์เนี่ยหรือเรื่องปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่ <coughs> ท่านอาจจะต้อง ปรับปรุงตัวเองก็คือเรื่องของการรับประทานอาหารนะครับของเค็มของมันหรือพวกกลุ่ม ที่ทานอาหารมากเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกกำลั กายเนี่ยการที่ท่านสะสมสารอาหารไปมากมันก็ทำให้เลือดหนืดนะครับอาจจะมีคอเลสเตอรอลที่สูงน้ำตาลที่สูง มีภาวะของอ้วนลงพุงอะไรต่างๆเนี่ย นอกจากนั้นแล้วก็ยังพักผ่อนน้อยหรือสูบบุหรี่ด้วยนะมีงานเลี้ยงทุกวันนะครับ งานก็เครียดต้องตัดสินใจทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นปัจจัยที่ส่งเสริมทำให้ความดันของท่านเนี่ยสูงมากขึ้น อันนี้ก็คืออยากจะแนะนำว่า ถ้าท่านมีปัญหาอย่างนี้แล้วเนี่ยอยากจะบอกว่า ขอให้ท่านได้ระมัดระวังตัวมากขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าท่านปล่อยให้ความดันโลหิตสูงโดยที่ไม่ได้มีการควบคุมในระยะยาวก็คงจะเป็นเรื่องของ ผลกระทบระยะยาวนะฮะหลายปีต่อมาเนี่ยท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องไตวายเรื้อรัง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรื่องไตวายเรื้อรังแล้วต้องไปล้างไตเนี่ยเกิดขึ้นจากคนที่เป็นความดันโลหิตสูงและไม่ได้รับการควบคุมเป็นจำนวนมากนะครับทางด้าน การแพทย์เราก็ ใส่ใจที่จะรณรงค์เรื่องนี้นะครับให้มากขึ้นนะให้คนได้ตระหนักถึงเรื่องว่าปัญหาความดันโลหิตสูงนั้นสามารถควบคุมได้นะครับ ท่านอาจจะควบคุมได้ด้วยตนเองโดยความร่วมมือกับแพทย์นะครับ ในการที่จะส่งข้อมูลในการตรวจความดันไปให้แพทย์นะครับแล้วก็เมื่อไหร่แพทย์ถึงจะต้องให้ยาในการควบคุมความดันของเราให้เป็นไปตามเป้าหมายนะครับคือต่ำกว่า 130/90 ให้ได้นะครับ ผมคิดว่าถ้าท่านควบคุมความดันของท่านได้ ไม่สูงมากไปตลอดเวลานั้นหัวใจท่านก็จะทำงานน้อยลงไตก็จะทำงานน้อยลง หลอดเลือดในสมองโอกาสที่จะแตกก็น้อยลงนะครับ อันนี้ครับผมอยากจะแนะนำว่า ถ้าท่านมีความดันโลหิตสูงแล้วเนี่ยก็อย่าประมาทนะฮะให้คิดว่าความดันโลหิตสูงนั้นอาจจะมีผลกระทบต่อสุขภาพท่านได้ และการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพในเรื่องของการลดปัจจัยเสี่ยงนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการพักผ่อน การออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับการควบคุมน้ำหนักตัวการเลิกบุหรี่หรือเลิกดื่มเป็นนิจสินเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยทำให้ท่าน ควบคุมความดันของท่าน ได้ดีขึ้นนะครับ อยากแนะนำว่าความดันโลหิตสูงนั้นเป็นภัยเงียบที่ ค่อยๆอยู่กับเราแล้วถ้าเราไม่ใส่ใจมันนะฮะมันก็จะเป็นปัญหาต่อสุขภาพของเราการตรวจวัดความดันด้วยตัวเองเนี่ยผมก็แนะนำนะครับว่าถ้าท่าน มีเครื่องวัดความดันของตัวท่านเองเนี่ยเราวัดบ่อยๆนะครับแล้วก็ในทุกครั้งที่ไปพบแพทย์เนี่ยท่านก็นำไอ้ตัวไอ้ที่ท่านบันทึกเรื่องความดันโลหิตสูงเนี่ยไป ของท่านเนี่ยไปให้แพทย์ ดูด้วยที่จะปรับเลือกยาเนี่ยก็จะเป็นผลดีกับตัวท่านของท่านเองนะครับขอบคุณครับ